วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาเกี่ยวกับเรื่องพระธาตุมูลหลวงปู่มั่น ที่เราได้ถวายไปในที่ต่างๆ เป็นต้นวัดโนนขุมเงินจำนวน 3 องค์ แล้วก็วัดประชานิยมจำนวน 3 องค์ แล้วก็ท่านพระอาจารย์จรัสวัดป่าจันทรังสี ถวายท่านไป 3 องค์ แต่จะขอคืนมา 1 องค์ <laughs> เพราะว่าหมด <laughs> แล้วก็วัดป่าศิลวิเวก จังหวัดมุกดาหาร 2 องค์ แล้วก็ท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร 1 องค์ วัดศรีมงคลเหนือ 1 องค์ แล้วก็วัดท่านวัดหนองกระปาด วัดคัมภีโรนุสรณ์อาจารย์ทาน 1 องค์ วัดอาจารย์ยุ่นพระอุปถากหลวงปู่ล่า 1 องค์ แล้วก็วัดถ้ำเชียงของ 1 องค์ วัดป่าชมพูพาน 1 องค์ และที่นี่ก็วัดสุดท้ายที่ถวายไปเมื่อวันก่อน วัดหลวงพ่อพระครูประกาศพุทธภาคหลวงพ่อสมพรอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี 1 องค์ และวัดถ้ำพระผาป่อง 1 องค์ และวันนี้ก็จะมาน้อมถวายท่านพระอาจารย์เชา 1 องค์ จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องที่ไปที่มาทั้งหมด 20 องค์ทั้งหมด 20 องค์พระธาตุของหลวงปู่มั่นในชุดนี้ก็หลังจากที่อาตมาเองนะอาตมาเองก็มีโอกาสได้เดินทางมาที่บ้านสวนนี่กับท่านพระอาจารย์ติ๊กประมาณปี 2555 ท่านก็มาที่นี่ปุ๊บแล้วท่านก็มาเรียกหานี่แหละหมอน้อยคือนายอภิสิทธิ์ตรงวัฒนาวุฒินะนายอภิสิทธิ์ตรงวัฒนาวุฒิซึ่งเป็นหลานของท่านพระอาจารย์ติ๊กเป็นลูกชายของคุณพ่อยงตรงวัฒนาวุฒิกับคุณแม่บรรเทาตรงวัฒนาวุฒิเป็นคุณ
พี่สาว
คุณบรรเทานี่เป็นพี่สาวของท่านพระอาจารย์ติ๊กก่อนหน้านั้นท่านก็มาพอมาถึงปุ๊บแล้วท่านก็เรียกนะเรียกบอกว่าไอ้น้อยกระป๋องที่เราเอาฝากไว้นะยังหรือเปล่ายังอยู่หรือเปล่าลูกหลานอยู่ทางนี้ก็บอกว่ายังอยู่นะยังอยู่เก็บไว้อย่างดีไม่เคยเปิดดูเลยไม่รู้ว่ากระป๋องอะไรแต่ทีนี้ก็ไอ้น้อยก็วิ่งไปแล้วท่านก็บอกว่าไปเอามาที่นี่แหละตรงนี้แหละบ้านสวนนี่แหละแต่ไม่ใช่หลังนี้เป็นหลังนั้นเป็นหลังนั้นเป็นหลังนั้นหลังติดกันเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย เป็นบ้านเดียวกัน อันนี้เป็นบ้านสวนของเฒ่าแก่ยงทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลย แบ่งให้ลูกให้หลาน แบ่งให้ลูกทั้งสี่คน สี่ส่วน ก็อย่างนั้น ก็เอามาที่นี่แล้วก็ท่านก็เทออก ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนที่เราจะมาบวช เราไปกับท่านพระอาจารย์แว่น ไปบ้านหนองผือนาใน เราเป็นคนขับ เป็นสารถีก่อนท่านจะมาบวช ขับไปหนองผือนาใน ไปกับท่านอาจารย์แว่น และทีนี้ท่านก็ไปอัญเชิญเอามูลหลวงปู่มั่นอยู่ที่หลวงปู่มั่นท่านขับถ่าย ที่ส้วมหรือเวชกุฎีเนาะนะ และทีนี้ก็เอามาแล้วก็ซึ่งมีท่านพระอาจารย์ ท่านพระอาจารย์ชาวรัตน์ หลวงพ่อชาวรัตน์ ท่านเป็นสามเณรในสมัยนั้น ปัจจุบันนี้ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าวังหิน อำเภอพรรณนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนะ ตอนนั้นท่านเป็นสามเณรไปด้วย ทีนี้พออัญเชิญมาแล้ว ท่านก็มีส่วนแบ่ง แบ่งให้ท่านพระอาจารย์ติ๊ก แล้วก็แบ่งให้ใครบ้าง แล้วก็แบ่งให้อาจารย์สามเณรเชา หรือท่านพระอาจารย์เชา ตอนนั้นท่านไม่เอา ท่านบอกว่าเอาไปทำไมขี้หลวงปู่มั่น นั่นว่า ท่านไม่เอาตอนนั้นนะว่า
โยมก็ไม่เอา โยมเลย
และที่โยมก็ไม่เอา ท่านว่า
ไม่เห็นคุณค่าในสมัยก่อน
และทีนี้ท่านพระอาจารย์ติ๊กท่านเมื่อท่านได้มาแล้วท่านก็เก็บรักษาไว้ จนกระทั่งท่านเข้าไปบวชกับหลวงปู่เทศที่วัดหินหมากเป้ง ปี 2515 เนาะ 2515 ท่านก็บวชมาเรื่อยๆ จนกระทั่งปี พ.ศ. 2555 เป็นเวลา 40 ปีพอดีเนาะ จาก 15 ถึง 55 ก็ 40 ปี ท่านก็ได้ชวนเอาอาจารย์แจ๋วมาที่นี่แหละ มาแล้วท่านก็มาเรียกเอากระป๋องนี่ก็มาเท ว่าท่านก็เล่าที่ไปที่มาอย่างนี้แหละ คือที่ไปที่มาของมูลของหลวงปู่มั่น ท่านก็มาเทออกแล้วก็เห็นเป็นกอง อาจารย์ก็ว่าเป็นพระธาตุทั้งหมดแหละ แล้วก็จัด ท่านก็บอกว่าเอาให้อาจารย์แจ๋วนี่แหละเป็นคนจัดแบ่ง จัดแบ่ง แล้วก็นับดูซิก่อน นับแล้วก็แบ่ง อาจารย์แจ๋วก็แบ่งเอาอีกส่วนหนึ่ง ตอนนั้นก็จำไม่ได้ว่ากี่องค์ แต่มานับทีหลังได้ 20 องค์นะ แล้วก็ได้แบ่งไปต่างๆ ตามที่ได้เล่า ตามที่ได้บอกให้พวกเราในคลิปนี้แหละ ฉะนั้นในวันนี้ถือโอกาสนี้มาถ่ายทำไว้เพื่อเป็นหลักฐาน เป็นหลักฐานว่าเป็นเรื่องจริง เป็นอย่างนี้ ไม่ใช่อาจารย์แจ๋วอุปโลกน์ขึ้นมา ไม่ใช่เอาอะไรขึ้นมาเนาะ เนาะท่าน อันนี้ก็ขอกราบเรียนหลวงพ่อย้ำอีกทีหนึ่งว่าความที่ผมเล่ามานี่เป็นความจริงหรือเปล่านี่นะ
เป็นความจริง เพราะว่ามูลเหตุก็มาจากหลวงปู่แว่น หลวงปู่แว่นท่านบอกอะไรอะไรของหลวงปู่มั่นเป็นพระธาตุหมด ก็ยังสงสัยอยู่ เอาขี้เพิ่นสิเป็นอยู่บ่ เลยไปขุดดู เพราะสมัยนั้นเขาไม่เห็นความสำคัญเนาะ
ครับ
บ้านหนองผือ แต่พอขุดออกมาแล้วทีนี้เขา บ้านหนองผือเห็นความสำคัญแล้ว เทราด เทปูนทับแล้วทุกวันนี้ คือเราไปแตะต้องไม่ได้แล้วสมัยก่อนเนี่ย ไปขุดดูก็เห็นเป็นจริงอย่างที่ว่านี่แหละ เนาะ ท่านจะให้ทั้งโยมด้วยจะให้ก็ไม่เอาก็เอาไปอย่างก็ขี่ <laughs> ตอนนั้นมันหลวงปู่มั่นก็ยังไม่นะเท่าไหร่เนาะ สมัยนู้นอ่ะพอมาช่วงหลังนี่ถึง มีความหมายขึ้นเนี่ยหลวงปู่มั่น ก็อยากได้ใครก็อยากได้เดี๋ยวนี้นี่ เราก็อยากได้อยู่พอดีท่านอาจารย์ติ๊กบอกว่ามีอยู่ที่ไปเก็บไว้อยู่ก็อยากได้เอาแบ่งที่ก็เพิ่นก็หาคนรับรองอยู่ ว่าจริงไหมก็บอกว่าจริงเนาะพยานหลักฐานจริงสมัย ออกจากสุทธวาสเนาะ ไปขุดที่วัดบ้านหนองผือเนาะ ที่ส้วมหลวงปู่มั่นเวสกุดีหลวงปู่มั่นเนาะสมัยก่อนนะ แต่ทุกวันนี้มันขุดไม่ได้แล้วเขาลาดซีเมนต์อย่างดีแล้วล่ะ อันนี้เป็นที่มาที่ไปนี่ของแม้แต่ขี้หลวงปู่มั่นยังเป็นพระธาตุเลยเนาะ ก็ขอยืนยันนะตัวนี้จริง
ฉะนั้นไอ้เรื่องที่นี่กระป๋องเนี่ยกระป๋องนมตาหมีเนี่ยประมาณนี้แหละที่ท่านเอามาที่อาจารย์จำได้ประมาณนี้แหละในสวนนะ ก็เยอะ ที่นี่ท่านอาจารย์ติ๊กตามนิสัยของท่านท่านชอบแจก ตั้งแต่ท่านอยู่ด้วยกันกับวัดถ้ำพระผาป่องท่านได้อะไรกับท่านแจกแจกถ้าไม่ใช่อาจารย์แจ๋วนี่ไม่ค่อยจะเหลืออะไรหรอกท่านแจก ภายหลังท่านไปสร้างวัดป่าบ้านห้วยลาดเนี่ยท่านค่อยเก็บอันไหนเป็นชิ้นเป็นอันใหญ่ๆเนี่ยดีไม่ดีท่านก็สั่งแจกหมดวัดบ่มี ท่านคือนิสัยท่านอาจารย์ติ๊กท่านเป็นลักษณะแบบนั้นนะแต่บางคนที่ได้ท่านบอกว่าเอ้า นี่ขี้หลวงปู่มั่นนะท่านแจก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 ไปนี่ไม่รู้จักที่ไปที่มาพอมารู้จักที่ไปที่มาทีหลังก็ตามหากันฉะนั้นก็ถือว่าช่วยไม่ได้แล้ว บางหลายองค์ก็บอกว่าไม่รู้ไปไว้ที่ไหนโน้ มาเรียกว่า ค้นคว้าหาทีหลังพอรู้จักความเป็นมาของพระธาตุชุดนี้ฉะนั้นถือว่าวันนี้เป็นสิริมงคลก็ว่าได้แหละนี่นะกระป๋องอันนี้นะ ยังเป็นหลักฐานอยู่ชุดนี้ก็ได้บูชากระป๋องนี่แหละ <laughs> ลูกหลานก็บูชากระป๋องนี่แหละ ถือว่าพวกเราได้ร่วมสร้างโอ้
เป็นมงคล
อันสิ่งต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านได้อันนั้นได้ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นอย่างมาก เดี๋ยวอย่าพึ่งเด้อเดี๋ยวจะนี่จะได้มอบหลวงพ่อเชาวันนี้หนึ่งองค์ ที่แรกได้รับปากท่านว่าสององค์แต่ที่นี่แบ่งไปต่างๆแล้วอาจารย์แจ๋วก็ยังเหลือเกือบไม่เหลือเลยได้มาหนึ่งเหลือหนึ่งองค์ไม่เป็นไรได้ถือว่าได้ร่วมสร้าง กับ แล้วก็อีกองค์หนึ่ง มันตกไปองค์หนึ่งเนาะที่เขาขอเมื่อวานเนี่ย ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ หลวงปู่บุญมีอยู่ที่อุบล ปรารถนาจะสร้าง หลวงปู่บุญมีกับลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนั่นแหละ ท่านเขาจะสละที่ดิน 30 ไร่สร้างเจดีย์บูชาหลวงปู่ เจ้าของเขาเองนะจะสละแล้วจะสร้างเจดีย์ถวาย เขาก็เลยโทรมาหาอาจารย์ พอได้ยินคำนั้นก็เลย อาจารย์ก็ขนลุกเลยนะ ก็เลยบอกว่า เอ้า เรามีสององค์ แบ่งไปเลยองค์หนึ่ง ก็เลย อาจารย์ก็เลยตกลงเมื่อวานนี้แบ่งถวายไปองค์หนึ่ง อาจารย์เจ๋วปกติว่าจะเอาไว้เหลือสักสององค์ ปัจจุบันเหลือองค์หนึ่ง ใครมาขอไม่ได้แล้วนะทีนี้นะ เก็บไว้ก่อนองค์หนึ่ง ไม่งั้นจะไม่เหลือเลย สาธุ วันนี้ก็ขออนุโมทนากับลูกๆหลานๆ ตลอดถึงทุกคนทุกท่านที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้ ได้ของอันเป็นสิริมงคลกับของหลวงปู่มั่น คือว่าหลวงปู่มั่นแล้วเป็นผู้ที่มีความขลังศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระอรหันต์แห่งยุคว่าอย่างนั้น วันนี้ก็หลวงพ่อเชาก็ขอเอานี่แหละ ลูกหลานก็ขอบูชาเอาคุณธรรมความดี ตลอดถึงท่านอาจารย์ก็ได้มาเป็นสักขีพยานด้วย มีส่วนร่วมส่วนรู้ส่วนเห็นด้วย ในวันนี้หนึ่งองค์ครับ ไปประดิษฐานที่วัดท่าวังหิน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร หนึ่งองค์นะ อาจารย์ก็ได้ถ่ายภาพไว้แล้ว เดี๋ยวจะส่งรูปให้ท่านอาจารย์นะ รูปพระธาตุ แล้วท่านอาจารย์จะเอาเจดีย์ไปเลยเหรอ
เอาใส่นี่ก็ได้ครับ
ใส่นี่
ครับ อาจารย์ถือใส่
ถวายเจดีย์อาจารย์ไปเลย ผมเก็บ โอ้ อันนี้มันแน่นแล้วเนาะ อันนี้
ได้อยู่ครับ
เออ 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 เอา โอ้